สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำหมูกรอบมาบอกกันแบบไม่กั๊กกันเลยครับ เริ่มจากนะครับผมนำเนื้อหมูสามชั้นนะครับมาบั้งในส่วนของเนื้อนะครับลงไปไม่ต้องลึกมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเกลือป่นนะครับแล้วก็ผงปรุงรสหมูนะครับแล้วก็ผงเปาะหอมเนี่ยสำคัญเลยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วก็นำมาทาบนเนื้อหมูนะครับทาเข้าไปในร่องเลยนะครับเพื่อให้มันซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูครับผมแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ สี่สิบห้า นาทีครับหลังจากนั้นนะครับเรามาตั้งน้ำครับแล้วก็เติมรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับนำหมูลงไปต้มประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับหลังจากที่เราต้มได้ที่แล้วนะครับเราก็จะนำเนื้อหมูขึ้นมาเอาเหล็กแหลมทิ่มนะครับแล้วก็นำเกลือนะครับมาขัดบนหนังครับแล้วก็นำส้มสายชูครับราดเลยครับแล้วก็ถูให้สะอาดครับแล้วก็มาบ้างเป็นแถวๆครับผม หลังจากนั้นเราจะพักไว้ประมาณสองชั่วโมงเพื่อให้หนังมันเซ็ตตัวนะครับหลังจากที่หนังเซ็ตตัวแล้วนะครับเราก็จะนำลงทอดด้วยไฟอ่อนมากๆนะครับทอดเฉพาะส่วนของหนังครับ แล้วหลังจากที่น้ำมันมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเราจะตักเพื่อราดบนเนื้อนะครับเพื่อให้พอเกรียมนิดๆนะครับ อ่าหลังจากหนังได้ที่แล้วนะครับเราก็จะนำขึ้นพักไว้จนเย็นครับเสร็จแล้วนะครับพอหลังจากเนื้อหมูเย็นเราจะนำน้ำมันที่ร้อนจะจัดเข้ามาราดหนังอีกทีโดยที่เราไม่ทอดเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนังจะกรอบและเนื้อยังคงนุ่มนะครับผมเราก็จะราดจนกว่าหนังจะพุพองและกรอบเต็มที่ครับโอ้โหดูสิครับตามภาพนี่คือมันฟูขึ้นมาทั้งแผ่นแล้วครับอ่าพักไว้ให้เย็นนิดนึงครับ ดูสิครับหนังก็กรอบดูได้จากเสียงนี่คือกรอบมากเลยครับ เราลองมาสับกันครับเนื้อหมูยังมีความชุ่มฉ่ำนะครับเพียงแค่กดน้ำในเนื้อหมูก็ออกมาแล้วครับ แล้วเนื้อหมูของเราก็ยังมีรสชาตินะครับไม่ได้จืดๆครับเพราะว่าเราหมักไว้ข้างต้น สี่สิบห้า นาทีครับมีกลิ่นหอมของเปราะหอมด้วยครับผม นำมาสับครับผมแล้วก็จิ้มกับซีอิ๊วดำหวานหรือไม่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้หมูกรอบที่หนังกรอบแต่เนื้อยังชุ่มฉ่ำครับผม ไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ